จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อจ๋าห้าน้อย
ครับ
หมู่บ้านเขาจักน้อยพ่อ
โอ้ก็ตามน้อย
หมู่บ้านเขาสามน้อยเนาะเอาถือว่าโอเคอยู่เขาสามน้อย
เป็นบนรางน้อยอย่างนี้หรอวะ
บนล่างน้อยหนึ่งอยู่เป็นบ่พ่อ เอาเลขอย่างอื่นกับเขาอยู่ดอก
เป็นกับโขบนละ
จ้าเลขลักหยังพ่อจ๋า
ที่หาหกเจ็ดแปด
สี่ห้าหกเจ็ดแปด ตัวประกบเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม จับคู่บนล่าง สี่เก้า สี่ศูนย์สี่หนึ่ง สี่สองสี่สาม ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองหกสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง แปดสองแปดสาม เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
เก้าห้าสองสามศูนย์
เก้าห้า สอง สามศูนย์โอ้มือนี้วันจันทร์เนาะชุดนี้เล่าพัฒนาได้พร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ระวังเก้ากับห้าเนาะ <coughs> วันจันทร์กับท่านผู้ชมขาชุดนี้เป็นชุด เต็มของเล่าพัฒนาพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นตัวระวังนี่ระวังไว้ให้ดีระวังอีหลี จากขออนุญาตสรุปตัวเอ้ยทบทวนตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางห้าน้อยของพ่อพ่อมือนี้เลขหลักสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวประกบเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เอ่อจับคู่บนล่างสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสาม เอ่อแปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสาม ชุดเลขวินนะคะเก้าห้าสองสาม ศูนย์ ตัวระว่างคือเก่ากับหาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าเอาพ่อมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับ มันก็ เขาสามน้อยดอก สามน้อยครับ บนรางน้อยหนึ่งอยู่ก็ที่พวกใดขึ้นขึ้นอยู่ที่
จ้า
ซื้อแหวนเดินกับเขามา อย่างเงินกับเขามาหลายเต็มเนาะ
ค่ะ
เขาอันนั้นแน่เขาอันนี้แน่ ถ้างั้นกับบนรางมา นั่นมันเขาถ้าบนจะรางมาคือเขาล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขามาหมดอยู่ผมบังอะไร นี่ก็ที่เขา บนอาจที่เขาบนล่างก็ได้
ค่ะ
ทั้ง เล่าหมดแรงก็อยู่ในนี้ละ ถ้าเอาไปว่าถือก็จะอยู่ในนี้ละ
ค่ะพ่อ
ว่ามันถือถืออยู่หน้าเอาไปก็ได้ ไม่ก็บอกกับพวกกันละ
<laughs> ค่ะค่ะ
ตัววิ่งตัว วิ่นมันนี่ก็เขาดีดีห้ามใดก็บ่รู้เรื่องเดียวดอกเล่าก็ได้
ค่ะ
ได้คือกันที่ในนี้นะ ผู้ซื้อก็คงชักก็บอกว่า ตัวนี้มันเขาดีตัวระวังมันเนี่ย ทุกงวดเลยแหละเล่าเนี่ย ระวังงวดนี้หูเด้อ
ผู้เขามาใหม่กับมึงไปสักก่อนเนาะพ่อเนาะ
เขามาไม่ก็เบิ่งไปได้ขึ้นบ่เฝ้าซื้อก็ได้
จ้า
ซื้อรถก็ได้ตัวละบาทสองบาทก็ได้
เออ
ลองเบิ่งบ่ซื้อ
พอได้ฟังน้ำหมู่เนาะ
ครับ
จ้า
มันก็ ที่แล้วมาก็เขาดีดอกต่อไปก็บ่ฮู้คือเขานั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าน้อยนี่บ่ขาดจักมื้อดอก บ่สามก็สี่บ่สามก็สี่บ่สี่ก็ห้าอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นหุ่นเป็น สารพัดแนวนั่นล่ะที่ไหนนี่ถ้าตื่นขึ้นผลถ้าเช้าฮอดเที่ยงก็หลายอันอยู่
ค่ะ
น้อยหยังแน่บุ เล่าหยังแน่บุ
จ้า จ้า
ลากอยู่ นี่ก็หลายโพดหลายโป้ผู้เล่นกันเล่น เล่นสนุกคือดอกแต่ว่าชุดนี้มันเขาดีอยู่
ค่ะ
งานใดก็เขาไปวัดนั่นล่ะ บ่บนกับล่างบ่ล่างกับบนลงแค่กับบนล่างไปคือกันนั่นล่ะ
จ้า
บ่ได้เรียกแนววันเถอะชุดเนี่ยบ่ได้เรียกแนวเล่น แคปเล่นได้หมดชุดขอบจักรวาลนี่เล่นได้หมด นี่ละก็ มีสำนั้นละ
จ้าพ่อจ้า
เป็นนักหลาย
ค่ะขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ เอฟ ซี ได้ไปนำพิจารณา เล่นหุ้นได้เบิดมือแล้วก็ ฮานอยแล้วก็ลาวยามมื้อแลงพร้อมเนาะพ่อเนาะ ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงๆปังๆคือเก่า
ครับ
เข้า น้อยบนล่างเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันจังให้ท่านผู้ชมได้มี กำลังใจพ่อก็มีกำลังใจพร้อมเลขเขาดีนะคะขอกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะพ่อขาเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ